นี่พี่ป่วยมานานยังครับ
ถ้าฟอกไตเจ็ดปีแปดปีแล้ว
พออยู่คนเดียวก็เหงาเลยสิอยู่
ไหนว่าห้องน้ำดำรง
เอาไปไหนครับพี่วันนี้
พอดีว่าเป็นเพื่อนของพี่สาวนะครับเขาป่วยอยู่เขาผ่าสะโพกมาแล้วเดินไม่ได้นะครับตอนนี้เขาอาศัยอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราจะตามไปเข้าไปดูกันวันนี้ผมก็จะเตรียมข้าว เตรียมข้าวเตรียมน้ำยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านที่เราจะมาเข้ามาช่วยเพื่อนของพี่เขาป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับตอนนี้มาอยู่ดูบรรยากาศบ้านนะครับที่ว่าน่าสงสารมากครับแล้วแล้วเขาอยู่คนเดียวเหรอ
อืมผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นโรคไตต้องไปล้างไต
แล้วนี่ก็เป็นอะไรมาท่านี้ก็ต้องไปผ่าสะโพก
คิดว่าคง ก็คงไม่ได้ไปผ่าหรอก
แล้วนี่เดินเดินไม่ได้แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้ อ่าแล้วก็ ต้องไปล้างไตด้วย
นี่พี่ป่วยมานานยังครับ
ถ้าฟอกไตเจ็ดปีแปดปีแล้ว แต่ขาเริ่มเดินไม่ได้ประมาณสองปีกว่า
แล้วพี่ไปเข้าห้องน้ำไปทางไงยังไง
ไม่ได้ใช้ห้องน้ำ
พี่ใช้แพมเพิร์สมาโดยตลอดเลย
ที่แรกอะพี่ลงไปเข้าข้างล่างได้ไง ขามันมีแรงพอป่วยแล้วไปนอนโรงพยาบาลนะกลับมาแล้วขาไม่มีแรง
แล้วอย่างนี้ข้าวกล่องข้างบนอย่างนี้พี่ขึ้นไปเอายังไงครับข้าว
อ๋อเดี๋ยวมีป้า ป้าเขาเอาข้าวมาส่งก็จะใช้อะไรเดี๋ยวให้เขาหยิบ
อ๋อมีป้า
รู้จักกันเฉยๆตอนนี้ไม่รู้จะต้องการอะไรมันเยอะไปหมดแล้วคิดไม่ออก
ตอนนี้พี่ต้องการอะไรมากที่สุดครับ ก็มีแพมเพิร์สมีน้ำมีอะไรมีข้าวอะไรเงี้ยนะพออยู่คนเดียวก็เหงาเลยสิอยู่
อ่า
ไหนว่าห้องน้ำดำรง
ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาช่วยพี่เยอะไหมพวกเทศบาลพวกอะไรพวกนี้
ก็พอมีนะ
โอ้ตอนนี้พี่ต้องฟอกไตทุกวันทุกทุก
ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละสองครั้ง
แล้วพี่ไปไงครับเวลาฟอกไต
ตอนเนี้ยกู้ภัยอ่ะเขาจะเข้ามารับมาส่ง
กู้ภัยเป็นในจุดบางคล้าเนี่ยเหรอครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นเพื่อน
อ่ะฮะ ใช่เพื่อนสมัยเรียน
แล้วเพิ่งรู้ข่าวก็เพิ่งจะมามา
พี่เพิ่งจะโพสต์ลงเฟซไง โพสต์ไปเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้ว
แล้วสาเหตุจากที่แบบขาที่มันเดินไม่ได้นี่มันเกี่ยวเพราะอะไรครับพี่
รถล้มไงแล้วมันหักตรงสะโพก หมอก็บอกแล้วว่า มันมีสิทธิ์อาจจะเดินได้หรือไม่ได้ แล้วว่าอาจจะตายได้ เขาก็พูดก่อนผ่าก็เลยไม่
แล้วถ้าไม่โพสต์ลงเฟซเพื่อนก็ไม่รู้ไม่เห็น
เพื่อนน่ะรู้ว่าพี่อะขาหักแต่ไม่คิดว่าเดินไม่ได้ไง
แล้วก็ไม่คิดว่าพี่จะป่วยขนาดนี้ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมมีข้าวมีน้ำเอาไว้กินนะพี่นะ
จ้ะ
เอาละครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับก็ได้พบเห็นคนแก่คนยากคนจนนะครับคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากทางสังคมนะครับก็ติดต่อผมได้ inbox เข้ามาได้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามนะครับว่าผมจะไปช่วยเหลือใครที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ